สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่า <laughs> ง่ายกว่าเยอะ วันนี้พี่จะมาทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นสไตล์ของไต้หวันนะคะ มาให้คุณสามีกับลูกๆ จะมีอยู่สองแบบปกติจะเป็นเนื้อตุ๋นยาจีนนะคะ แบบอบเชยอย่างนี้เนาะแล้วก็เป็นตุ๋นแบบ เป็นน้ำซุปสีขาวๆนะคะ ก็ใช้ผักสองสามอย่างเอง ง่ายมากเลยค่ะ แต่อร่อยมากๆ ก็ต้องตักเอาฟองออกนะคะ นี่คือเราต้ม เป็น bone marrow ค่ะของ beef นะคะคือเป็น beef noodle soup สไตล์ของ ไต้หวันค่ะ คือชอบทั้งสองแบบอะค่ะ ทั้งของ แบบอบเชยเนาะสีที่เราเคยเห็นที่แบบว่า beef เหนียวเหนียวรั่วเมี่ยนอะ กับ white stock อย่างเงี้ยมันก็อร่อยเป็นอีกแบบนึงอันนี้นะคะ เป็นน่าทานมาก สวยๆค่ะคุณขอโทษที นะคะ แล้วก็ ดูสิคะเดือดตึ๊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 ดแล้วอะ เนี่ยค่ะ พี่ก็จะมีนะคะcabbage อันนี้เรียกว่าอะไรคะคุณสุนีภาษาไทยภาษาไทย
กะหล่ำปีค่ะ
กะหล่ำปลีค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ leeks ค่ะนะคะ leek บ้านเรามีชื่อไหม leek ก็คือ leek เนาะก็มีแค่เนี้ย แค่นี้ค่ะ แล้วก็มีกระเทียมนิดหน่อยนะคะ ก็ใส่เข้าไปเลยกระเทียม รากผักชีใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวหอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่
นิดนึงค่ะ แล้วก็เราใช้ sweet potato แบบ glass noodle นะคะ สไตล์แบบเกาหลี อันนี้ค่ะ เนี่ย sweet potato glass noodle นะคะ ตัวนี้ค่ะ
ต้องคอยตักฟองออกค่ะเนี่ยค่ะเพราะเรา จะสะอาดด้วย ไม่ใส่น้ำมันอะไรเลยเพราะ bone marrow มันมีมันของมันอยู่แล้ว For me this is the best part เพราะ bone marrow เนาะมันน่าทานค่ะ แต่ต้องตุ๋นให้นานแป๊บนึงเพราะว่า เล็กอันนี้แบบเหมือนสตูอะค่ะ ต้องต้มก่อนเสร็จแล้วเราก็ไปสตูโอ้แต่ว่าโอ้ยมาละความหอมมาละ
ต้มไปเรื่อยๆนะคะก็คอยตัก อันนี้ออก
นะคะรากผักชีใส่ไปแบบนี้เลย แล้วก็ เนี่ยค่ะ แช่แข็งมาค่ะ ก็เลยแบบ ใช้เวลาต้มนานนิดนึงแล้วเดี๋ยวก็ใส่ครีมนะคะ ใส่นม อร่อยค่ะ อันนี้อร่อยมากๆ เราเลยได้ความหวานจากผัก กะหล่ำปลีค่ะ หรือ cabbage ก็ไล่ตักฟองไปเรื่อยๆนะคะ เติมน้ำไปอีกนิดนึงค่ะ เพราะรู้สึกมันเริ่มแห้ง เพราะฟองมันเยอะเนาะ เมื่อกี้ก็เติมน้ำเข้าไปอีกนิดนึง ปิดฝานะคะ ดูจังหวะที่แตกมันสิคะ มันนี่เดี๋ยวก็พอกันเนี่ยค่ะ นี่คือมันธรรมชาติ พี่บอกแล้วไม่ต้องไปเติมน้ำมัน เพราะว่ามันออกมาจากไขกระดูก เขาเรียกว่าไขกระดูกค่ะ bone marrow ไขกระดูกเนื้อวัวค่ะอันเนี้ย ดูสิคะ แตกมันแบบ เนี่ยค่ะ หอมค่ะ นี่ตัวนี้หอม ถ้าใครไม่ทานเนื้อก็ขอโทษทีนะคะ ค่ะ เราก็จะใส่เกลือเข้าไปนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะค่ะ ใส่นิดเดียวก่อน นะคะ เสร็จแล้ว ที่สำคัญเลยคือกระเทียมสดเนี่ยค่ะ ทุบแบบนี้ แล้วก็ใส่ค่ะ แล้วพี่ก็จะคอยตักฟองอย่างเงี้ยออกตลอดเลยนะคะ คือแบบ ดูสิคะ น่าทาน มากค่ะ เริ่มมาละกลิ่นหอมมาละ พี่จะเติม leeks ในส่วนที่เป็นสีขาวก่อนนะคะ เพราะว่ารู้สึกมันจะสุกยากนะคะ อาจจะติดก็ได้ แต่เป็นคนที่ชอบ ใส่เยอะมากเพราะหอมค่ะ มันก็เหมือนกับหอมหัวใหญ่หรือว่า spring onion ของบ้านเราเนาะ หอมหัวใหญ่ ไม่ใช่หอมหัวใหญ่เขาเรียกว่าอะไรนะ ลืมอีกแล้วอ่ะ ไม่ใช่หอมหัวใหญ่ spring onion or scallion ต้นหอมค่ะ ต้นหอม นี่ค่ะ จะใส่ส่วนที่เป็นสีขาวไปก่อนนะคะ ก็รอนิดนึง
เอาค่ะ ก็ใส่พริกไทยขาว จะชอบพริกไทยขาวนิดนึงนะคะ ที่จริงน้ำซุปเนี่ย ใครชอบน้ำใสก็ไม่ต้องใส่นมค่ะ มันก็จะใสแบบนี้เลยนะคะ แต่บ้านที่แบบเหมือนกับออกสไตล์ญี่ปุ่นนิดนึง เพราะว่าไต้หวันเขาก็ได้รับวัฒนธรรมจากตรงนั้นมาเยอะพอสมควรเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ใส่ เนี่ยค่ะพริกไทยขาวนิดนึง ใครจะใส่คนอก็ใส่ นะคะ ใส่คนอนิดนึง นี่คือนี่ของเรานะคะ <laughs> เอาไว้ก่อน เผื่อไม่อร่อย <laughs> จริงๆแล้วไม่มีอะไรมากมาย อันเนี้ยทำง่ายๆ อร่อยเพียงแต่มันใช้เวลานิดนึงแค่นั้นเองค่ะ ตอนนี้ก็ใส่ครีมค่ะ ใส่ครีมเข้าไปนิดนึงนะคะ ใส่ครีมเข้าไป แล้วก็อาจจะใส่นมนะคะ นมสด เข้าไป ได้ดูสีมันนะคะ จะสวยมาก ขออีกนิดนะ เพราะบ้านนี้ชอบแบบเข้มข้นมันๆอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่ก็จะใส่หอมหัวใหญ่เข้าไป ความหวานธรรมชาติเราจะไม่ใส่น้ำตาลเลยค่ะ อันเนี้ย จะไม่ใส่น้ำตาล จะใส่หอมหัวใหญ่ธรรมชาติเลยนะคะ แล้วก็ส่วน cabbage เนี่ยหรือกะหล่ำอันเนี้ยค่ะกะหล่ำปลีหรือ cabbage เราจะใส่ทีหลังเพราะมันสุกง่ายมาก เหมือนกับอันนี้ค่ะ ตอนนี้ก็จะคนนิดๆนะคะ ดูสีสิคะ ดูสี เหมือนซุปญี่ปุ่นใช่ไหมที่ไม่รู้อะแต่อันนี้ลองทำที่บ้านขอแนะนำเลยนี่เป็นสูตรของไต้หวันค่ะ มันจะมีสองแบบเหมือนที่พี่บอกว่าเป็นแบบอบเชยแล้วก็แบบนี้แต่ที่บ้านเราอะชอบแบบนี้มากกว่า ลองไปทานนะคะ ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือ ใส่คนอใส่นอใช่ไหมคะ น้ำตาลไม่ใส่เลยพริกไทยขาว ใครจะเพิ่มพริกไทยดำก็แล้วแต่ที่ขาดไม่ได้คือ ingredient ที่สำคัญที่สุดคือ leeks นะคะหอมหัวใหญ่และอันนี้ค่ะ cabbage ค่ะเนี่ยกับ leek มีแค่นี้เองค่ะนะคะเอาแล้วก็เนี่ยค่ะ bone marrow เนาะ <laughs> เย่
ตอนนี้ก็จะใส่ ไปแล้วนะคะ อันนี้เพราะคุณลูกชายหิว เราไม่ไหวแล้ว ที่จริงเราต้องตุ๋นให้นานกว่านี้ เพื่อให้ไขกระดูกมันออกมาเยอะๆค่ะ ประมาณสัก1-2 ชั่วโมงก็ได้หลังจากที่น้ำเดือดนะคะ แต่ว่าคุณลูกชายเราไม่ไหวแล้วเนี่ยค่ะ นี่คือสำคัญที่สุดเลยคือตัวนี้ ตัวนี้ค่ะสำคัญมากทำให้หวานหอมนะคะ เนี่ยค่ะไม่ค่อยใส่รีบเติมทีหลังก็ได้ เสร็จแล้ว ใส่ไปก่อน ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยก็ตุ๋นไว้ค่ะตุ๋นไว้ นะคะ หมด โอเคค่ะ ปิดฝาค่ะ ค่อยคน ก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นถ้วยของพี่เอง ใส่พริกเยอะนิดนึงเพราะชอบเผ็ดค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเอาเนื้อเพราะเรา หนีเรากินได้นะคะ ก็อันนี้เป็นสูตรของไต้หวันนะคะง่ายๆอร่อยมาก คุณสุนีบอกว่าอร่อยใช่ไหมคะเมื่อกี้ อร่อยเนาะ ขอบคุณมากนะคะ